ใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆแบบแกะกล่องหรือเปล่าจ้าจ้า <laughs> ลุงคะลุงขา ใจสั่นบ่อยบ่อยๆโดยเฉพาะยิ่งเวลากลางคืนโอ้โหมันส่งผลให้เกิดการนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายเหมือนลูกนกตกน้ำประมาณนั้นหรือเปล่ากะ Very easy ฟังกันดีนะใจสั่นนะ ใจมันสั่นวันนกนะ สูดหายใจให้มันเชื่อมโยงกับหัวใจให้ได้ครับผม จำเป็นนะ สูดหายใจเข้าออกธรรมดาเนี่ยครับให้มันเชื่อมโยงกับหายหัวการเต้นของหัวใจ คือประเภท demand supply มันไม่ไปมันไม่สอดคล้องต้องกันง่ายๆคือหัวใจกับปอดมันทำงานไม่สามัคคีกัน งั้นหัวใจมันทำงานเร็วตรงนั้น แต่ปอดเราสามารถ control มันได้ที่จะให้มันเข้าไปตามหัวใจได้โอเคนะ แล้วก็ใช้ small talk ฟังเสียงลุงลุงจะใช้เส้นเสียงในนำและทางฝั่งคุณก็หายใจตาม ตามหัวใจนะที่ว่าเนี่ย แปลว่าทั้งฟังทั้งหัวใจ ทั้งหายใจเองทั้งสามสิ่งในเวลาเดียวกันโอเคไหมครับไป คลิปนี้ฟังบ่อยๆฟังนานๆนะครับ แล้ว ก่อนหลับก่อนนอนจะดีมากๆเลยนะครับ ดีไม่ดีถึงขั้นหายทันทีนะ ไอ้หัวใจเต้นเร็วแรงมากเนี่ย กับการหายใจมันจะโล่งสุดท้ายจะส่งผลให้เบาหัวเบาตัวมากๆและหายใจโล่งเรี่ยวแรงจะเต็มร้อยที่นี่ครับตื่นขึ้นมาไปทำงานได้ทั้งวัน โอเคนะ ดีไม่ดีเพียงครั้งเดียว แล้วคุณก็จะโอเคตลอด ดีไหมครับ ได้ความประการใดอย่าลืม พิมพ์มาบอกลุงอีกนะกะคุณใหม่เอี่ยม จบข่าวครับผม